อ่ะสวัสดีนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดู อาร์ ที นะครับวันนี้นะครับร้อยสี่ <coughs> เอาร้อยห้าให้พี่จะเดินไปไหนเอ้า
ขับร้อยห้าครับ
<laughs> มันเป็นยังไงมันไม่แรงหรือไง
มันไม่ทันเขา
ไม่ทันเขามันเกี่ยวกันด้วยลูกเล็กลูกใหญ่ครับพี่ <laughs> ตอนนี้มีอะไรบ้างแล้วลืมมีอะไรข้างครบไปแล้ว
มีได้ข้างครบแล้วครับ มีวาโกด้วย
อ๋อ ไอตัวนี้จำได้นะน่าจะควักหลุมหกสิบไปใช่ไหม
หกสอง
วันนั้น หกสองมันดีไหมมันเร่งได้ไหม
มันก็ปาดนะถ้าทันดอนมันไปเลยมันมันแพ้เขาตอนโหลง
อ๋อกำลังคือสู้เขาไม่ได้
ครับเพราะโหลงแล้วมันเหมือนโหลด
แล้วอีใหม่จะควักอีกไหมเนี่ย
ฮะ
อีใหม่อ่ะ
เอาอีกหน่อยมั้ง
<laughs> เอาเอาเท่าไหร่อ่ะพี่ควักหลุมเท่าไหร่
ตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะ
หลุมเดิมมันห้าสิบ
ห้าสิบไปห้าสอง
โอ้โห ขี่เขาเมาเกาะก็อยู่เท่าเดิมแล้วพี่
เอาห้าสี่ก็ได้
<laughs> เอาโอเคได้นะครับก็เดี๋ยวอันนี้เปลี่ยนเป็นของของแท้มาเลยใช่ไหม
ครับ
อ่าคือเขาเหวี่ยงเป็นร้อยห้าเลย
ครับ
อ่าโอเค ก็เดี๋ยว <coughs> จะรื้อนะครับหรือควานอ่างนะครับ เนี่ยเดี๋ยวแม่บอกแล้วจะมาอีกตัวจะทันหรือเปล่าเนี่ยแก่ตัวนี้ก็คำเลย <laughs>
ใจกันมากไม่จบไม่ทัน
อ่ะ
อันนี้ล้อล้อกลับเลยใช่ไหมเนี่ย
รอรื้อเลย อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อเลย อะไรนะเงียบดีอยู่ใช่ไหม
ก็ยังเงียบดี
อ่ะโอเคลูกปืนอะไรไม่ยุ่งเลยเนาะ อ่ะ ก็ตัวนี้รื้อทั้งเครื่องคว้านอ่าง อ่ะ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้เดี๋ยวก็จะเริ่มประกอบแล้วนะครับตอนนี้อ่างคว้านเรียบร้อยนะครับเลยที่เขาเวียงใหม่ของแท้นะครับนี่ ตีเลขสิบสี่นะจะเป็นข้อสิบห้านะครับตัวนี้นะครับ อ่าทั้งหมดลูกปืนเดิมนะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับตัวนี้นะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวก็ล้างๆนะครับ อันนี้ผมคว้านเรียบร้อยแล้วนะครับบอกลูกแหวนนี่ก็คือใช้ของแท้ทั้งหมดนะครับอันนี้คือแบบว่าอัพตัวเต็มนะครับ อ่าไม่ได้อัพแบบว่าใช้ เอ็น อาร์ นะครับตัวนี้แท้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ปลอกก็คว้านเป็นหนึ่งห้าเลยนะครับเวลาเปลี่ยนหรือเสียรอบหน้าก็คือตีปลอกหนึ่งห้าใช้ได้เลย ไอ้เครื่องพวกนี้นะครับที่อัพหนึ่งห้าเนี่ย มันจะต้องใช้ประเก็นฝาหนึ่งห้านะครับไม่ใช่ไปใช้ประเก็นฝาร้อยยี่อะไรเหมือนเดิมนะครับอ่า เอาประมาณนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ พี่ก็ให้ควักหลุมเพิ่มด้วยนะครับนี่ พอมาเท่าไหร่ห้าสี่
ห้าสี่
ไม่มีไม่มีแคมนะครับแต่เอาควักหลุมนะครับห้าสี่ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มประกอบสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ช่างต๋องเขาคว้านหลุมแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs>
อยู่ตอนพูนอ่ะ
อ่ะนะครับชุดเหล็กคงเหล็กข้างมีหมดแล้วนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ อ่าร้อยสี่กับร้อยห้านะครับคือใช้ก้านเดิมนะครับก้านเท่ากันตัวเดียวกันนะครับ อ่าแล้วก็ลูก balance นะครับลูก balance ก็ใช้ตัวเดียวกันเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ถ้าพวกเป็นอ่าร้อยยี่สิบตัวธรรมดา up เป็น direct พวกนี้นะครับมันจะต้องเปลี่ยน นะครับ อ่าเพราะว่ามันจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยของเก้าห้านะครับมันจะ มันจะไม่มีตรงนี้นะครับไปสังเกตดูนะครับมันจะไม่มีเว้าหลบหลบน็อตก้านนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับผม <coughs> อ่ะ
ไปแล้วลืมซื้อลูกปืน
เฮ้ย
ใช่ป่ะ มีลูกปืนป่ะ
อ่ะนะครับตอนนี้ก็เล็งประกอบแล้วนะครับ
เอาหนูใส่โปรแกรมป่ะถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงมึงใส่ลูกสูบกัน
เอาใส่สูตรก่อน
เออ
เฮ้ยรถเราไม่ต้องใส่
เออ
มันใช่ของเราอะสิ
มันจะประหยัดน้ำมันไปเยอะ
เออ
แต่น้ำไหลเนี่ย
เพราะมันไม่ติดไม่ได้เลย
ใส่หัวน้ำแล้วก็ได้ติ๊บเลยเดี๋ยวข้างในเดี๋ยวให้
มันยังร้อนอยู่
อ๋อ เพื่อเข้าสุดแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
อืม
คนใส่สูตรนี่ทำไมเยี่ยมเลยอ่ะ เอ้ยลูกกระทุงใส่ยัง
โอ้โห
เออไฟเฉยปล่อย
อืม
ยันยันแล้วมันเป็นอะไร
ยันไปอ่ะ
ยันเป็นอะไร
เอ๊ะก่อนก็ช่างเนาะ
อืม
ขาตะเกียบเออเออลูกกระทุงไม่ใส่ใส่ขาตะเกียบ
อืมเอ๊ะไม่ได้เนี่ย
โอ้เฮ้ยหมุนกันพักใหญ่เลยว่ะ
อืม
ตรงไหมหมอ
อ่า
เข้ามันเองเข้ามันเองถ้าก่อนยัง
อ้าวดันมา
โอ้โหเรียบร้อยเลย
โดนมาเยอะ
อืม แม่ง่ายจริงเนาะเดี๋ยวต่อไปจะใช้ตัวรัดแล้ว
อืม โอ้โห
ไวเกิน
มันไวเกินนะอย่างเงี้ย
อ่ะ
ตอกผิดเลือดไปเกี่ยว
อ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับ
เออ
พวกบูชมิเนียมอะไรพวกนี้นะครับผมต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเขาเหวี่ยงใหม่มัน
เอาโลนึง
เดี๋ยวบูชมันลายมันจะพาเขาเหวี่ยงเสียนะครับ
อ่าอ่าเอามาก่อน
อ่ะโอเคนะครับผม
นี่นะ
โอ้ย <coughs> เป็นไง ก็เอาแค่มือบิดอยู่ก็พอแล้วอ่ะ <coughs> นั่นแหละ เอาแล้วหมุนลูกสูบขึ้นที่สุดไหม อ่ะโอเคนะครับ เป๊ะนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ปิดฝาสูบแป๊บหนึ่งนะครับ ฝาสูบพี่เขาเป็นวาล์วโตอยู่แล้วนะครับ อ่านะครับ อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนหัวฉีดด้วยนะครับ อันนี้ พี่ก็อยากได้ของแท้นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนอ่าเป็นของแท้เลย ก็เดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวให้พี่เขาเปลี่ยนยกเรือนเลยดีกว่านะครับ เอาเป็นของหนึ่งห้าเต็มตัวตัวแท้เลยดีกว่า นี่จะเป็นหนึ่งห้าเลย ยกเรือน นี่ก็จบกว่า เพราะว่าถ้าเราไปเอามาใส่ในมามันก็ได้ของร้อยสี่เหมือนเดิม นั่นแหละครับ อ่ะจ้างลองเลย <coughs> อ่ะแวน
ว่า
เช็คก่อนนะ
มันน่าทำร้อยเดี๋ยวมามันน่าทำร้อยเดี๋ยวก็ดู
อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม
จะเอาลงแรง
ไง อ่ะนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองติดไปฟังเสียงนะครับ ฉีดใหม่นะครับ อาจจะหอบนิดๆ <laughs> ฮะ เดี๋ยวนะช่างต่อข้อมูล ช่างต่อได้หันท่อเข้าบ้านแล้วด้วย
หันโทษมาจากโรงพยาบาล
<coughs> โอ้ บอกไปทำเหมือนสไลด์ไมโครไอ้น้อง เอวอ่อนอะ
อืม
อ่ะ
ที่มันเป็น
เอาเก็บแล้วป่ะมีแล้ว เอาไปสอนขวดแล้วเอาไปเทปไทยบ้างกันนะ
ถามเขาไม่เอา <laughs> ถามแล้วเขาบอกไม่เอามี
เอาเพียงน้ำไปแล้วช่วง
เป๋าตังปกติใช่ไหม
อืม
อย่าคิดมากพวกนี้ เฮ้ยอะไรก็
เบา
โอ้
เบาอดเลยอดจะเด็ดครับ
อะไรกันนะ เฮ้ย เดี๋ยว ไปก่อนไปก่อนไปก่อน มีอะไรผิดพลาดแล้วเนี่ย มันเป็นเหมือนตุ้มอ่ะเหมือนตุ้มอ่ะ
ฮะ
เหมือนตุ้มอ่ะ
ก็ตุ้มเดิมเขาเลย
มันคล้ายๆเหมือนมันไม่ยอมคืน หรือมันเป็นอย่างนี้แล้ว อาการมันเบาเหมือนจะเดินเบาก็ไม่ได้จะจะเร่งก็เร่งเกินโอ้ มันเหมือนขาก็มันนามันฝืดต้องไม่ค่อยคืนนี่เหรอเนี่ย
ไม่แต่ขาก็ลื่นนะ
เฮ้ยไม่ลื่นนะ เนี่ยลอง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 มือสัมผัสดู เห็นไหมเห็นไหม
เออมันคน
ไม่เกี่ยวคอนมันขัดอะไรอยู่ เห็นไหม เนี่ยต้องโลต้องดูให้ดีนะครับพวกตรงนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมดูเนี่ยไม่ค่อยลงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่คนจริงๆมันน่าจะปุ๊บลงปุ๊บลงนี่เลยไหม เนี่ยเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ย
ที่เรียกมันหลง
เหมือนขาอะไรมันกาวนามันฝืดหรือไงเนี่ย
ที่ใช้มันหลงอะ เดี๋ยวเบาขึ้นปื๊ดลงปื๊ดเลย
เออ
เบาพวดพวด
เนี่ยมันเป็นอาการอย่างนี้ใช่ไหมที่แรกอะ
ไม่อ่ะมันลงเลย
เหรอ อ๋อ
เบาดับเลยแล้วเบานั้นดับบึ๊บเลย
เออแล้วถ้าเร่งพอดีอะ
ถ้าเร่งพอดีมันก็จะอยู่เหมือนเดินกระพือขึ้น
เหมือนจะผ่อนเร่งผ่อนเร่งเนี่ยเหรอเอออาการมันเริ่มมีแล้ว
อ่า
ถ่ายน้ำมันเปิดเปิดข้างมาดู เปิดข้างเลย
เบอร์สิบเจ็ด
มันต้องมีอะไรข้างในอ่ะ มันเหมือนตุ่ม balance มันไม่ได้อ่ะ
พอเหมือน
อ้าวเหลืออีกล้อมไอ้น้อง ไปอย่างงี้ไม่ได้แล้ว พอดูแล้วมันผิดปกติตั้งแต่เห็นเรื่องเร่งแล้ว พอผ่อนปุ๊บต้องผ่อนให้สุดถึงจะลงแต่ถ้ามันผ่อนนิดๆไม่ลงมันได้คอยเร่งเองเลยเครื่องอ่ะนี่อาการเนี่ยตอนเนี้ย
เหมือนมันเดินกระพือพึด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 อะไรย่ำก็เป็นเหมือนกัน
อ่าเนี่ย เป็นเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ลอง ลองถอดปั๊มลองลองลองเอามือเขี่ยขาแล้วก็มานาดูดิ จังเนี่ย
เนี่ยนะ
เออเปิดเปิดปั๊มออกมาก่อน
ติดเดินไปหลอดใจมันติด
เอาเรามาทำอะไร เห็นเนาะ มาเปิดมาดูก่อน อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขอเปิดดูอีกแป๊บนึงนะครับผม ไปฟังเลยดิมันเป็นไรเมื่อกี้
งานมันเร่งงานมันเร่ง
งานมันเร่ง
มันปีนนิดหน่อย
แม่ไอ้น้อง คือตุ้มมันค้างหนึ่งเม็ดนะครับมันจะมาค้างอยู่บนนี่ใช่ไหม เนี่ยนะหนึ่งเม็ดแล้วมันจะทำงานเม็ดเดียว คราวนี้มันก็เหมือนคล้ายๆเหมือนว่ามันหาจุด balance ไม่ได้นะครับมันก็เลย เบาไม่สนิทนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม
เอาเอาได้เอาเดี๋ยวจะไปบัตรมันมา
ร้อน
เป๊ะเลยนะรอบเนี้ยอืม อืม เออตรงนี้ เอาไปเลยไปเลย
ก่อนเปลี่ยนไส้กรอง
อ่ะเดี๋ยวลองลองกำลังกันหน่อย ติ๊บติ๊บปลดออกมาปลดออกมา อ่ะลอง อ้าว อ่ะพอก่อน อ่ะลองถอยดิ ตอนโหลดเนี่ยควันไม่มีเลยนะแทบจะไม่ออกอ่าปกติไอ้นู่นโหลดปุ๊บมันจะเริ่มไหล เออ เนี่ยพอทำท่าจะหอบก็เนี่ย เออ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวลองดูควันหน่อยดิอ่ะ อ่ะจับไปโหลดๆหน่อย ไปยัง เอ้า มีแค่นี้ มีแค่นี้แหละ พี่ไปจูนเอาแล้วกันหน้างาน พี่ไปจูนได้ไหมเหรอควันมากควันน้อยแล้วแต่เลยชอบแบบไหนอย่างนั้นเลยพี่ ถือโอเคแล้วเนี่ยเร่งขึ้นเลยเนี่ย
เอาแล้ว
เออ
เขาแดงเหนื่อยแล้วเมื่อกี้ยังเดินไม่เหนื่อย
ฮะ
เมื่อกี้ไม่เหนื่อยคราวนี้เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว <laughs> อ่ะถือว่าใช้ได้นะครับเสียงหอบดีควันบางนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่เขาไปจูนเอาหน้างานนะครับชอบแบบไหนก็จูนเอาเลยนะครับควันมากควันน้อยนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้ step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ อ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ